ไหน
ได้
เก็บเงินยัง1,500 1,500
โอนมา
เอาจะบอยพี่อ่ะเอาไว้ตรงนี้เลย แล้วอื่นก็เดินอ้อมมาแหละมั้งหรือว่าอื่นจะอยู่ร้านไหม ฮะพี่บอย
ไม่เดี๋ยวต้องดูก่อนฝนตกมันเปิดไหม
ไหน ร้านอยู่ตรงไหน
ไป
ข้างทางเลย
ฮะ
ข้างทางเยอะแยะเลย
บอก
เออ
เออแวะ ดูครับเดี๋ยวบอยจะพาแวะ พี่ซื้อบ่อยไหม
ฮะ
ซื้อบ่อยไหม
เราซื้อบ่อยอยู่
อ๋อ
ใคร
ไม่รู้
ฝรั่งบอ
เอา ใคร
อูร้านตะลั่นเออชื่อ
โอ้ ปิดหมดแล้วนี่
ไอ
เดี๋ยวต้อง
้ต้องมีสักร้านเลยสิบอย
มีตีซ้ายไปเลยตีไปเลี้ยวซ้ายไปเลย
สวยไหมนี่
ได้
ไหน
นี่นั่งอยู่นะ สวยไหมนี่
โอ้นี่หมาดิ
โอ้
โอ้
เออ
มันปี
ไป มันก็ต้องมีอีกแหละมีไหม
ไม่มี
ไอ้สุดแค่นี้แหละ
หมดแล้วแค่นี้แหละ
หมดแล้วมั้ย
เออ
โอ้พลาดเลยเสียบอย นะครับ
เดี๋ยวต้องไปดูสระแก้วนะ
ตะแก้วอะ
เออ
เพราะมันทำใหม่ได้ไหม
เรื่องทำใหม่อ่ะ
โอ้
เข้าซ้ายเหรอพี่
โห โอ้
ฮะ
ขึ้นไทยเสื้อกันฝนขายฝั่งนู้นไหม โอ้เสียบอยพลาดเลยไป โอ้
โอ้
อ๋อนี่ที่จอดรถบอก
เออ
แหกด่านครับเสียบอย
สวัสดีครับจ้า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
อย่าตามทัน
เฮ้ยเนี่ย
น่ะ
ไหน
ร้านนี้สวยไหม
ไม่สวย
เฮ้
เดี๋ยวไม่สวยดูนก
นี่ไงเลย1,500เสียบอยว่ายังไง
1,500ไม่ว่าไงหรอก
พี่เคยซื้อแพงสุดเท่าไหร่
พวงอะไรนะ ซื้อแพงสุด
พี่อันนี้ลงเขาบอก
เออ
มันมีเขาหนึ่งไหม มีเขาเดียวบอก
ไหน
เอาเดียว
เขาเดียว
พี่ซื้อแพงสุดเท่าไหร่
เขาช่องตะโกนะ
ไป
ซื้อพวงมาลัยแพงสุดเท่าไหร่
พวงมาลัยเคยซื้อแพงสุดเหรอ
อ่า
เคยซื้ออยู่ภาคใต้800
ฮะ
800
800
เออ
เออ พวงมาลัย800
เบาไหนเบาเด้อไอ้
กรุงเทพ มันลื่นนะเสียบอย
มันด้วย
ลงเกียร์5ไป
มันลงห้าพี่มันมีแต่ฟองขี้ยางเลยไม่ใช่หรอ
นั่นแหละ
ถ้ามันทำสีแดงไม่เหมือนพนมรุ้งอ่ะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
อืม
สีแดงช่วยเบรกอ่ะ
ลงสีเลย จำสีเลย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ
ปลอดภัยไว้ก่อน เฮ้ยลงเขาเลย
เสียวอยู่มาเฮ้ย
อันนี้สุดเขาอย่างนี้ถ้าลงไปแล้วลงเนี่ย
มีอีก
บอก
<laughs> เยอะจะแตก อู้ ดูไหม โอ้แต่โค้งนี่อุบัติเหตุน่าจะเยอะเนาะเนี่ย
เออ
ดูแต่รอยว่ะ ได้เบรกช่วยไหมนี่
แต่ช่วยหน่อยพี่
ไหนอยู่
เดี๋ยวรอบเครื่องมันเกินอัตรา
ไม่หรอกครับสาธุเดินทางปลอดภัยเด้อครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับลูกหลานไปส่งรถ เลยไม่รู้ใคร
แต่กินก็ลื่นแล้ววะ
ไม่ใช่ไหน
ไงติดอยู่หลังเนาะ
ไม่ใช่ดีแม็กเตอร์ นอกไปแซม
ห้า
เออ
ไปห้านะ ว้าวอื้อเลยว่ะ
เออเบาโค้งอ่ะ
เบาพี่
ไม่ใช่ ดีแม็ก
เบาเบา
อะไร
เบาโค้ง
เบาเบาเบา
โอ้
โอ้
หนอ
โน เออเบาเบา
แสดงว่าฝั่งสระแก้วตกไหมนี่หรือไม่ได้เปิดไฟวะ
พี่รถคันนั้นพ้นนะพี่ พ้นเบิร์ดแล้ว
เบาเบาเดี๋ยวโค้งเลย
คนลุกปรือ
อุ้ยอีกตั้ง2 กิโลอ่ะลงเขาอ่ะ
นี่สุดแล้วตรงนี้แหละ ข้างหน้านี่ก็สุดแล้ว
โอ้ถามพี่นี่พี่ผมมาบ่อยนะพี่บอย
มา
อีกไกลไม่จะถึง
<laughs>
<laughs> อีกไกลไม่สุดเขาผมมาบ่อยผมมาบ่อย
นี่สุดแล้ว
อ๋อบอก
นานๆมาทุกวัน
โอเคปล่อยเราแล้วนะครับตอนนี้เถ้าแก่ไม่เห็นเลยครับ
ใช่ไหมข้างหลังไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
ตอนนี้เท่าแก่ น่าจะจอดเซเว่นนะครับเพราะว่าหิวครับ โอ้โห ขวารถนี้ยังเสียวอ่ะ
อันนี้เข้าไปไหนเนี่ย เข้าป่า อุ้ยรถติดเด้อพี่เบาเบาเบารถติดรถติด
โอ้ เบาเบาเบา อุ้ย ชันเนาะโค้งเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้รถติดทางลงเลย เอออย่างนั้นแหละไอ้คันนี้ทำไมอยู่ดีมันวิ่งซ้ายขวาอยู่
ก็เป็นอย่างนี้แหละดีเลยนี่มันดีเลยคนละตัว
บอก เบาบอยมันลื่น โอ้แม่ อ้าวเป็นจุ๊บเปอร์ เป็นแดงในตัว
แล้วมันจะเปื้อนก็เลยจะเปื้อนเลยจะเปื้อน
ข้างหลังมีรถอะไรไหม
นี่ นู่นมานู่นนู่นนู่นแซงมาทำเหี้ยอะไรนู่นดูมันแซงขึ้นมาไม่เห็นรถขึ้นไปเหรอวะ
เนาะ
โอ้
มันรีบอ่ะ
ย จนหนักกี่บ้านเนี่ย
เย้ เย้เลยตุ๊ด เบาได้ โตกินน่ารัก
โอ้
อ้าวจะชู
นี่
จ้าจ้า
จานโซ่ เดี๋ยวมารุ่นเหมือนกันเลย ไอ้บอยเหยียบคาดบ่
ไม่เหยียบ
เกี่ยง
เดี๋ยวห้า
เกี่ย โอ้
เดี๋ยว
พ่อเทคพ่อเทค
อะไรนะ
อย่าจี้ตูดนะจ๊ะนะจ๊ะเห็นบ่เห็นป้ายมาทางขวาไหม
อย่าจี้ตูดนะจ๊ะ แวะเที่ยวเขาก่อนนะ เอ๊ เดี๋ยวบอยไม่อย่าจี้ตูด
ไปต่อ
เขตห้ามแซง ไปไปไป
ในห้องน้ำอ่ะ
นู่นไง
ไหน
นู่น
ไหน
นู่น
ไม่เห็นมีเลย อยู่ข้างล่างเหรอ เรียกขอลูกโป่งหน่อยไหม ไป ยังไม่ถึงไหนเลยครับเพิ่งถึงเกือบถึงวัฒนานครแล้วเนาะ
เนี่ยลูกโป่ง
ไหน เปิดไหมไม่ต้องเปิด
โอ
ไม่ดูไฟมันติดไหม
้ ไม่ติดไฟกลางไม่ติด
โน้ตะคอกใส่แรงเทโต ไม่เคยจังหน้าโต
เออ
ไม่แน่ปะ
ซ่อมรถไอ้ชาเลยทำไมไม่โต
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม